สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาซ่อม เครื่องฉีดหญ้านะครับ อาการนะครับ อาการนะครับน้ำไม่ออกนะครับ แบตเตอรี่มีนะครับ แต่ว่า ปั๊ม ดูดน้ำไม่ออกนะครับ ผมได้เช็คแล้วนะครับ ปรากฏว่า แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ เสื่อมสภาพ ลองแบตใหม่แล้ว ปั๊มก็ดูดน้ำครับ ออกนิดเดียวครับ ทำการถอดปั๊มนะครับทำความสะอาดแล้ว ปั๊มเจ้าตัวนี้นะครับ ทำความสะอาดด้านในนะพวกซีลพวกอะไรต่างๆ ก็ดูดครับ ดูดแต่ว่าน้ำออกนิดเดียว สันนิษฐานว่านะครับปั๊มอาจจะเสื่อมสภาพนะครับ ทองแดงอาจจะเสื่อมสภาพ ทำงาน ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เครื่องฉีดยาตัวนี้ก็เป็นของพ่อตาเองนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สูงสุดนะครับได้อยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์นะครับตัวนี้ แต่ว่าผมสั่งตัวใหม่มาแล้วครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะอันนี้ก็สเปค สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ สาม แอมป์นะครับตัวนี้ สาม แอมป์นะครับ นี่อาจจะแรงกว่านะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ มันแตกต่างกันยังไงทำไมผมถึงเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดปั๊มกันนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ อยู่ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ สิบบาร์อยู่ประมาณร้อยสองร้อยนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ถ้าเครื่องฉีดหญ้าของใครมีปัญหานะครับ ลองเช็คดูได้นะครับ ทำเองได้นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ สายก็จะเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดทิ้งเลย นี่ครับ อันนี้ตัวเก่า เดี๋ยวผมจะพาแกะตัวใหม่ดู อืมครับ ตัวใหม่ เทียบกันดูครับ รู้สึกว่านะครับ เท่ากันครับ รู้สึกว่าเท่ากัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้สูงสุดได้แค่ กินกระแสอยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์ครับ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ สาม แอมป์ครับ ก็สเปคก็ เกือบเท่ากันครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสดูนะครับว่า อาการเสียของมันเป็นยังไงนะครับ
เราจะไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะทำการเทสให้ดูนะครับว่า ทำไมผมถึงเปลี่ยนนะครับ อันนี้พอดีว่าว่างนะครับทำให้ดูนะครับแบบ ข้าง ชิบหาย เอาใหม่นะครับ อืมครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมเทสใหม่นะครับโทษทีครับตะกี้ ผิดทางอ่ะ เทสตัวเก่าเอา เทสตัวเก่าดูนะครับ มันจะพุ่งแรงเหมือนตัวใหม่ไหม สายสั้นไปนิดอ่ะไม่เป็นไร นี่ครับ สังเกตดูครับ น้ำออกแค่นิดเดียวนะครับนะเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้คือตัวเก่านะครับ อ่ะลองใหม่นะครับ นี่คือตัวใหม่ ปุ๊บ นี่ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ โอ้ เสียงแน่นนะครับเสียง เสียงแน่น ของใหม่เป็นเรื่องปกติครับ ตัวเก่ามันก็ สามสี่ห้าปีไปแล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปทำการใส่นะครับ ออกแล้วต่อไม่ถูกนะครับ ดูคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจจุดไหนก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ครับ แป๊บนึง ใกล้เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ออก ถอดเส้นไหน ให้ใส่เส้นนั้นกลับคืนนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยครับ เส้นสีแดงครับ เสียบปลั๊กนะครับ มาเนี่ย มาปุ๊บ มันแยกออกไปไหน มันมีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ไป ดูตรงว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ ขีดไหนครับ จะมี L N H อยู่ จะเป็นสัญลักษณ์นะครับว่า แบตเตอรี่ของเราอยู่ อยู่ประมาณไหน อยู่เต็ม อยู่ปานกลางหรือหมดนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นบวกเหมือนกัน มาตรงวอลลุ่มนะครับ เนี่ย วอลลุ่มเปิดนะครับ เปิด แล้วก็อีก อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งไปไหน อีกเส้นหนึ่งนะครับ จะเข้าปั๊ม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับ ใส่แบตเตอรี่เลยนะครับ ใส่แบตเตอรี่ อันนี้ก็ขั้วลบ ขั้วลบของเขา พังเมิดเดี๋ยวบัดนี้ถอดออกถอดเข้า ถอดออกเองลืมเองนะครับ อืม โอเคครับ ได้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมขอพลิกขึ้นนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าตั้งขึ้นมันจะทำงานง่ายนะครับ กลัวเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ ไม่มีกล้องจับโทรศัพท์นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะเพื่อนๆอืม อืมครับ นี่ครับจะมีเส้นสี เขียวสีแดงนะครับ มีตัวปั๊มเขาก็มีสีเหมือนกันครับเขียวใส่เขียวแดงใส่แดงนะครับ เขาก็ ทำสายมา เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยว ยาวนะครับ ทีนี้ผมจะไม่ตัดทิ้งนะครับเดี๋ยว เราจะทำการเปิดดูนะครับ โอ้ อืม ใส่ได้ที่นี่ใส่ได้ไหมที่นี่ โอ้ยนอ มันจะพอดีกันไหม ตอนประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับดึงนะครับ ดึงท่อนะครับ ดึงท่อตัว ที่ส่งออกไปด้านนอกนะครับออกก่อนนะครับนี่ครับ น่าจะเท่ากันนะครับ คิดว่านะถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับขนาด อ่ะบอกนะครับ ขานะครับเพื่อนๆ หนึ่งสองสามจะมีสี่อันนะครับ เอาออกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าในนี้มันมีอยู่แค่สามตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับตัวยึดนะครับ เราต้องเอาออกตัวหนึ่งนะครับถ้าใครไม่เอาออกก็ได้ครับไม่เป็นไร ครับใส่นะครับปุ๊บอืม ฝั่งนี้ก็ใส่ปุ๊บอืม เข้าล็อกนะครับเข้าล็อกพอดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับทำการ ทำการยึดน็อตนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ
ซ่อมให้พ่อให้แม่ให้ยายได้นะครับ ขอใช้งานนะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับเสียดายนะครับซื้อใหม่ก็พันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการนะครับใส่ กิ๊บ แล้วก็ใส่กิ๊บนะครับเนี่ย ฝั่งน้ำเข้านะครับ ปึ๊บ อืมครับโอเคนะครับทำการเก็บสายนะครับทีนี้ สายรัดอยู่ไหนแล้วสายรัด มีสายรัดอยู่นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ทำการประกอบเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ แล้วเราประกอบเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเทสด้วยกันนะครับ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเป็นมาเทสด้วยกันนะครับ ครู่นะครับ เติมน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำก่อน เดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับ โอ้ เสียงมาครับ โอ้ ใช้งานได้นะครับ นี่แรงนะแบตใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็ ขอบ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ